มีข้าวถูกน้ำท่วมนะคะ ก็เดี๋ยวจะงอกงามขึ้นมาอยู่นะ เดี๋ยวก็จะปลูกขึ้นมาอยู่นะคะ ค่ะก็มาไล่นะคะ ก็ลูกชายก็ขี่รถไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวปานก็จะเดินเอานะคะ เพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ในการเดินทางนะคะ ก็เลยบอกแม่ถ่ายคลิปก่อนไปเลยนะ ขออนุญาตแม่ถ่ายคลิปนี่ก็เขาก็มาทำทางนะคะ ก็เออดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือทำนะคะ ปกติไม่ทำก็เป็นหลุมเป็นอุโมงค์นะคะ ตรงนี้ไม่ทำนะคะ นี่ทางก็ขาดนะ เพราะว่า ปกติเราก็น่าจะทำแบบแผนอะไรที่มันดีๆกว่านี้นะ เดี๋ยวรองบประมาณนะคะ รองบนะคะ รอรอนะคะ รอเรือออ่างนะคะ ได้แต่รอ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 นะคะ มีอีกหลายจุดนะคะ ที่อยู่ตรงด้านหน้านะคะ ว่ามันเยอะแค่ไหนนะคะ พวกเราต้องได้เอา สะพานไม้หาไม้นะคะ มาต่อเป็นสะพานนะ เพื่อที่จะได้ข้ามออกมา ดูเขียดก็ร้องอ๊อบแอบอ๊อบแอบอยู่นะคะ เขียดจะนา อันนี้ก็ เป็นนาของเป็นทางไปนาของสาวปานนะดูนะคะ ดูสภาพสะพานไม้นะคะ เวลามาเก็บยางเก็บขี้ยางก็ โหขี่รถมาก็กลัวอยู่นะนะคะสาวปานก็กลัวนะ ต้องมาไต่สะพานไม้ตัวนี้ก็ไม่รู้จะหักลงเมื่อไหร่นะ นี่ ผุแล้วนะคะ เริ่มผุพังแล้วนะคะ ค่ะ นี่ถ้าตกลงมานี่ไม่คุ้มเลยนะนี่ ตกลงไปตรงนี้นะคะ ก็ไม่คุ้มจริงๆเลยนะคะ พอฟื้นเคยตกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ รถปิกอัพนะคะ จุดที่สองนะคะ แต่ละจุดเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ แต่ละจุด ลูกชายก็กรีดยางรอแม่แล้ว เดี๋ยว ขอความร่วมมือกับลูกชายหน่อย ขอแม่ถ่ายคลิปหน่อยนะคะ บอกแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่จะให้อีโม่งนะ ใส่อำพรางนะคะ ไม่ให้เปิดเผยใบหน้านะคะ อันหล่อเหลา <laughs> อันนี้นาของแม่นะคะ นาของแม่ นี่ ของแม่สาวปานนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นจุดที่สามนะคะ นี่ ทางขาดนะ ไม่รู้เพื่อนจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงยังไงนะคะ ก็เคย แจ้งทางเทศบาลแล้วนะคะ ไป หลายๆต่อหลายๆรอบแล้วนะคะ ก็มาดูนะคะ ก็มาดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะ ลองลบก่อนนะคะ ลองลบลองงบก่อนนะคะ จะรอไปถึงไหนนะคะ แล้วก็จะรอลุ้นนะคะ ว่าถึงปีหน้าจะได้ทำหรือเปล่าเนาะนะคะ ฟังอีเผิง ฟังอีเผิงนะคะ แต่ก่อนก็ออกตังกันเองนะคะ เพื่อจะ นี่มานะคะ ออกตังช่วยกันออกตังคนละเล็กคนละ น้อยคนละเยอะคนละแยะนะคะ เพื่อจะให้มีการเดินทางนี่นาแม่นะคะ ที่สาวปานมาดำนะ โอ้สาวปานดำกอไหนงามกอนั้นเลยนะคะ ดูบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นสวนมันสำปะหลังของสาวปานนะคะ ดูสภาพนะคะ รกนะคะ อีกสวนหนึ่งนะคะ ซึ่งปลูกยางพาราไว้นะคะ โอ้เดี๋ยวจะหาตังค์นะมาจ้างคนดายหญ้าแล้วนะคะ โอ้โห ไม่เห็นต้นยางเลยนี่ เนี่ยต้นยาง กับหญ้าคล้ายๆกันเลย พอๆกันเลยนะคะ อือหือ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะหาจ้างคนด่วนแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะต้นยางที่ปลูกแซมนะ เดี๋ยวดายหญ้าออกนะคะ ดายออกจากวงแล้วก็ ทำการ นี่ เดี๋ยวดายหญ้าจ้างคนมาสักสี่ห้าคนนะคะ ค่ะ มาดายหญ้า ออกจากสวน นี่ร่องนี้ นี่สวนยาง นี่ค่ะ อันนี้คือต้นยางนะนี่ กำลังแตกยอด นี่ แตกยอดออก โอ้โห มันสวนนี้ไม่ค่อยสวยไม่เหมือนสวนโน้นนะคะสวนนี้แบบไม่มีลำมันนะคะเราก็เก็บเอาลำมันไหนก็ได้นะคะ นี่แถวยางนะคะเดี๋ยวก็มาหาดูอีกนะ ลูกชายก็กรีดยางแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่เถียงพ่อนะคะ พ่อทำเถียงไว้ ให้หลับนอนนะคะนี่ ที่สวน ให้หลบแดดหลบฝนให้มานั่งกินข้าวนะ ที่เถียงนานะคะ เถียงนาของพ่อ แต่พ่อไม่อยู่แล้วนี่ก็ทำที่พักน้ำนะคะ ทำที่พักน้ำ พ่อทำไว้ให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่พ่อทำไว้ให้ โอ้ลูกชายกรีดยางถึงนู่นแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูลูกชายกรีดยางนะคะ เดี๋ยวตามลูกชายไปดูนะคะตรงนี้ก็จะสว่างแถวระบบนี้ก็จะค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนึงนะคะ ค่ะ นี่ ยาง ฝนมันตกนะคะเราก็จะเทน้ำออกนะคะก่อนที่จะกรีดนะมือสะพานก็ ใกล้จะหายแล้วนะคะ มีดบาด ลูกชายเป็นหนุ่มแล้วก็โชคดีได้เขานะคะมาช่วยนะคะกรีด นี่นะคะก็จะกรีดยางนะคะ ก็จะล้วงออกก่อนเพราะว่าต้นยางนี้น้ำยางมันออกนะคะนี่ ก็จะล้วงออกมาไว้จากกระปุก แล้วก็กรีดนะคะนี่ เก็บออก น้ำยางก็จะหยดแป้งแป้งแป้งนะคะใส่กระปุกนะคะ ค่ะแล้วค่อยมาหยอดน้ำกรดแล้วก็เอาเก็บก้อนนี้ใส่นะคะ ค่ะ ไปอีกนะคะ ไปอีก ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาไม่ถึงนาทีหรอกนะคะ ในการกรีด ไม่กี่วินาทีเองนะคะกรีดเสร็จ ค่ะพอกรีดแล้วก็น้ำยางก็ เริ่มไหลลงมานะคะนี่ค่ะ ทำการเทน้ำออก เนี่ยสาวปานก็จะกรีดให้ดูนะคะ นี่ก็เทน้ำเพราะว่าฝนมันตกนะคะก็เลยต้องเทน้ำออกนะนี่ เราก็จะกรีดนี่เอายางไว้อย่างนี้นะคะ โอ้ว่าจะโชว์ลีลาสะดุดซะหน่อย นี่ค่ะ เอามาต้นนี้นะคะ เทน้ำออกถ้าไม่ไม่ได้เทน้ำออกก็คงจะง่ายอยู่ นี่ค่ะ แต่ก่อนมีดกรีดยางลุงพลจะรับให้นะ เดี๋ยวนี้ลุงแชมป์ ดึงออก นี่ค่ะ ให้ลูกถ่ายให้นะ ดูค่ะ ต้นทีละต้นนะ นี่มันต่ำแล้ว สูง ได้ ฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ ก็อาศัยหลบเอาช่วงไหนฝนไม่ตก ก็มากรีด เราก็ค่อยๆกรีดไปนะคะ ก็มีให้ลูกชายถ่ายให้ด้วยนะคะพอดีแม่ไม่มีคลิปจะลงนะลูกอะไรเงี้ย ก็ถ่าย อย่าร้องเพลงให้ต้นยางฟังบังจุ นี่ค่ะ ค่ะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ